สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับแขกมันส่วนผสมเลยนะครับเพื่อนๆนี่ รถใหม่ถ่ายไม่ได้คนเยอะเรามาถ่ายรถเฟี้ยวกันดีกว่า อ๋อ ดูคันนี้ โอ้โห แค่โป่งหลังลาย ก็สุดติ่งแล้ว ดูมากโอ้โหดูความลึกเขาแล้วก่อน สองฝ่ามือรวมครับ คันนี้อะไรให้ทาย ให้ทายให้ทายข้างหลัง โอ้โห Fairlady Z นั่นเองนะครับก็ อาจจะเป็น240หรือว่าเนี่ย240ตัวแต่งเพื่อน โอ้โหนี่โคตรเฟี้ยว อย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยว ดูโป่งดูโป่งข้างหลัง โป่งข้างหลัง โอ้โหเป็นไง Fairlady นะครับ อย่างเฟี้ยว K08 นะโอ้ยดูโลโก้เขาแบบนี่ นะครับ ดูโลโก้กันนะ โอ้โห มา นี่ไง240Z หรือว่า C นั่นเองนะครับ รหัสเขาเรียกว่า เป็นรหัสที่ก็ต่างหาสะสม เฟี้ยวเลยอ่ะ โอ้ แล้วก็ ให้ดูพื้นนะครับดูความเงานะครับเพื่อน ผมวางกล้องนะผมจะวางกล้องไว้กับพื้นนะแล้วผมดูนะ <laughs> ผมจะวางกล้องไว้กับพื้นนะ นี่ ล่าเหมือนลายไม่อัดเลย <laughs> เขาเรียกลายอะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่า อย่างเฟี้ยวอ่ะ ก็เถอะ โอ้ นี่เลยครับผมมาดูผมเดินดูตรงนี้คนน้อยกว่า <laughs> เราดูสปอตไลท์ ไฟหน้า LED จอดลึกจอดลึก จอดลึกเป็นไฟเลี้ยวด้วยจอดลึก ก่อนสักก่อน เราต้องนั่งถ่าย เอาง่ายว่าผมไม่ต้องนั่งถ่ายโอ้เดี๋ยวกล้องขยับโทษที อย่างเฟี้ยวฮะอย่างเฟี้ยว แอบส่องดูข้างในไหม ส่องดูข้างในก่อนไหม ไม่วนดูเดี๋ยวดูนะ คนไม่เล่นก็อาจจะไม่รู้ว่า เอ้ยคนหนึ่งคนหนึ่งมีอะไรบ้างนะแต่ก็อย่างว่าแหละนะครับถ้าคนสายรถ นี่มันต้องยุค 70แล้วมั้ง ข้างในนะครับก็จะตกแข่งนะสะท้อนน่าจะไม่ค่อยเห็นนะตรงนี้ไม่ค่อยมีไฟด้วยนะมันจะออกมืด เป็นนี่เลย อันนี้เป็นเบนซ์นะครับ โอ้ดูแม็กก่อน คอข้างนะครับ แม็กโคตรเฟี้ยว โอ้ โหคันนี้เยี่ยม อุ้ย อย่างสวย นี่มี โก้นี่ด้วยนะ Street Metal <laughs> มีโลโก้ Street Metal ด้วย แก๊งเดียวกันแน่ๆ ไปดูข้าง ดู fitment นะครับ fitment เป๊ะมากแต่ว่านี่จะเกินมาก็เรียกว่า นิดนึงอ่ะ ภาพมันจะมืดนิดนึง โซนนี้แฝงไม่ค่อยมีเป็น M3 ฝาประตูนะฮะ โหสามคันนี้แบบ สุดมากเลย สุดจริงๆ M3 นะครับดูภายใน M3 นะครับ โป่งโป่งทำไม่ดีมากดีมาก ทำ fitment โคตรเป๊ะเลย นี่นะให้ดูด้านท้ายนะครับเพื่อนๆ ว่า M3 นะครับ เยอรมันเหมือนกันดูท่อ ดูท่อคู่นะ ท่อไทเทเนียม แล้วก็ด้านข้าง โอ้ นะฮะ ซับซีโร่ โอ้นะครับพี่น้องครับ โอ้โคตรใหญ่แล้วครับพี่น้องครับ น่าเสียดายนะ ประมาณว่า ตรงเนี้ย ถึงสักนิดนึง ถึงสักนิดนึงก็เรียกว่า ไฟถึงถ้าไฟถึงหน่อยนะรถจะสวยมาก รถจะสวยมาก อันนี้มาให้ดูนี่มาให้ดู เรียกว่า3คัน เท่ๆ BM M3 ผมมีรหัสด้วยนะเขามีแบบ K07 นี่ K99 น่าจะเป็นรหัสผมไม่แน่ใจว่ากลุ่มไหนนะก็ใครรู้ก็เม้นมาหน่อย นะเพราะว่า โอ้ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับอันนี้ก็240นะครับ เฟอร์นิตี้ วนให้ดูกันแบบจุใจไปเลย ให้ดูนี่ดูนี่ฝากระโปรงท้ายเป็น Kevlar ฝากระโปรงท้ายเป็น Kevlar นี่โลโก้ โอ้โห Fairlady Z โอ้โหคันนี้ผมแบบ อัพสอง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 สองข้างหลัง ข้างหลังไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวแอบส่อง โอ้โหพันสาย ต้องเช็คคอยเช็คเสียงตลอดเนี่ยสายมันก็คอยพันอยู่นี่ตลอดเลย โอ้นี่ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบโลโก้เขาที่ใหม่แน่ๆเลยครับ คือเนียนมากๆนะเพื่อนนะ นี่ให้ดูรายละเอียดไฟท้ายนะครับ ตัวอื่นเขาเก็บเนียนนะ เขาเก็บเนียนนะ fitment เขาก็แบบ โคตรเป๊ะ เอาเหอะโคตรเป๊ะ ผมชอบแม็กเน้นโคตรเท่เลย นิ่งๆซูมชัดเลยเดี๋ยวจะขยายภาพให้นะ แม็กเน้นดูนะโอ้โห เป๊ะมาก ให้ดูด้านท้าย ให้ดูวนอีกรอบหนึ่ง นี่เลย สุด สุดจริงๆ โอเค แค่3คันนี้ก็ จะ10 นาทีแล้ว <laughs> แค่3คันนี้ก็จะ10 นาทีแล้ว ค่อยๆเลาะไปแล้วกันรถใหม่ถ่ายไม่ได้ก็ทำคลิป เลาะๆดูรถอันนี้แหละฮะนะโอเค ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าให้ดูไฟท้ายเอ้ยให้ดูไฟ นี้อีกทีนึง โอ้โหผมประทับใจคันนี้มากเลยอะ ครับ ตอนเจ้าของรถมาเห็นบอกเลยว่าผมชอบมาก โคตรสวยกันเลยทีเดียว โอเค